สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กมธ.พัฒนาการเมืองจ่อเรียกธรรมนัสแจงปม ครม.ล้ม เอ็ม โอ ยู นิคมจะนะ นายณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์ สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมือง การสื่อสารมวลชน และการมีส่วนร่วมของประชาชน สภาผู้แทนราษฎร กล่าวว่า ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ตนเตรียมหารือที่จะประชุมกรรมาธิการเพื่อเชิญร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าชี้แจงต่ออนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษา ติดตามกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนจากการดำเนินการโครงการของรัฐ ต่อกรณีของโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต โดยพิจารณาแล้วว่าเรื่องดังกล่าวเกี่ยวข้องกับร้อยเอกธรรมนัสในฐานะผู้ที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลในขณะที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร เพื่อเจรจายุติเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา นายณัฐชายังกล่าวอีกว่า นอกจากนี้จะเชิญแกนนำกลุ่มจะนะรักถิ่นเข้าให้ข้อมูลและพูดคุยด้วย เพราะในการออกมาเรียกร้องของพี่น้องในครั้งนี้ รัฐบาลยังไม่ส่งใครที่เกี่ยวข้องหรือมีอำนาจในการตัดสินใจเข้ารับฟังและพูดคุยกับชาวบ้านเลย จึงอยากใช้พื้นที่ของกรรมาธิการในการพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกัน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากร้อยเอกธรรมนัส ความคืบหน้าล่าสุด อดีตกกต.ตีปี๊บ ชวนลงชื่อแก้รัฐธรรมนูญมาตราเดียว ตัดอำนาจสวเลือกนายก เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ที่รัฐสภากลุ่มผู้ริเริ่ม เชิญชวนแก้รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ประเด็นยกเลิกอำนาจสมาชิกวุฒิสภา เลือกนายกรัฐมนตรี นำโดยนายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.นำรายชื่อประชาชน สี่สิบห้า รายชื่อ ในฐานะผู้ริเริ่ม ลงนามขอแก้ไขกฎหมาย ยื่นต่อนายราเมศ รัตนชเวง เลขานุการประธานรัฐสภา โดยนายสมชัยกล่าวว่าเรามีเจตนาร่วมกันคืออยากให้รัฐธรรมนูญมีรูปแบบการเลือกนายกจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่ที่ประชุมรัฐสภา เพราะกรณีที่ประชาชนเลือกผู้แทนมาแล้ว ควรให้ผู้แทนมีอำนาจเลือกนายกอย่างแท้จริง ไม่สมควรให้เป็นการเลือกร่วมกัน เพราะสวชุดปัจจุบันก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่มาจากการแต่งตั้งโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ทั้งนี้ในอดีตประเด็นนี้เคยถูกเสนอสู่ที่ประชุมรัฐสภามาแล้ว สาม ครั้ง ดังนั้นการที่เราเสนอแก้ไขเพียงมาตราเดียวเพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณาส่วนวิธีการร่วมลงชื่อของประชาชนจะเป็นวิธีการผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น โดยจะ เริ่มรวบรวมรายชื่อ ตั้งแต่เดือน มกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเราคาดหวังว่าจะได้รายชื่อประมาณ เจ็ดหมื่น รายชื่อ และหากทำได้ตามกำหนดคาดว่า จะเสนอบรรจุเข้าวาระการประชุมได้ในสมัยประชุมหน้า หากไม่มีอุบัติเหตุในการยุบสภารัฐบาลอยู่ครบวาระเชื่อว่าหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าการเลือกนายกต้องเป็นอำนาจของสภาเท่านั้น เราหวังว่าสวจะสนับสนุนมากกว่าเดิมแนวทางนี้จะเป็นทางออกที่สว มีส่วนช่วยในการแก้ไขสถานการณ์ด้วยขณะที่ ฝั่งสสไม่น่าจะมีปัญหาเพราะเชื่อว่าไม่น่าจะมีพรรคการเมืองใดที่ไม่เห็นด้วย นายสมชัยกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดปปช.จ่อสรุปคดีปรินาปกปิดบัญชีทรัพย์สินแจงทำล่าช้าเพราะเหตุเจอโควิดระบาด ที่สำนักงานปปช.นางสาวสุภาปิยะจิตติ กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงความคืบหน้าคดีสำคัญสำคัญต่างๆที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของคณะกรรมการปปช.ว่า ในส่วนคดีของนางสาวปรินาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ แบ่งออกเป็นสองกรณีคือ หนึ่ง กรณีผิดจริยธรรม ดำเนินการส่งคำร้องไปยังศาลฎีกาและศาลฎีกาประทับรับฟ้องพร้อมให้ นางสาวปรินายุติการปฏิบัติหน้าที่แล้ว และสองกรณีจงใจปกปิดบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินนั้นใกล้เสร็จแล้วเตรียมจะสรุปสำนวนโดยเร็วเนื่องจากช่วงเวลาที่ผ่านมามีการขอข้อมูลไปยังหน่วยงานต่างๆค่อนข้างเยอะแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ได้ข้อมูลมาล่าช้า โดยเจ้าหน้าที่ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบมาเยอะมากและอยู่ระหว่างการสรุปสำนวนเพื่อส่งเรื่องยืนยันไปยังที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ดำเนินการต่อไป แต่ยังไม่สามารถบอกผลได้ นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการปปช.กล่าวว่าอีกกรณีของนางสาวปรินาที่ถูกกล่าวหาฟาร์มเลี้ยงสัตว์บุกรุกป่าสงวนแห่งชาตินั้น กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทส.
ทำสำนวนเสร็จแล้ว มีความเห็นควรสั่งฟ้องนางสาวปรีนาตามข้อกล่าวหาว่าผิด ตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ พรบป่าไม้ พรบน้ำบาดาล และตามประมวลกฎหมายที่ดิน โดยนำตัวผู้ต้องหาส่งอัยการเพื่อฟ้องแล้ว แต่ปรากฏว่ามีการขอความเป็นธรรมอยู่ กระบวนการนี้อยู่ในชั้นอัยการ ความคืบหน้าล่าสุด ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ขาดสถานภาพ สสห้าแกนนำ กปปส หลังศาลอาญาพิพากษาจำคุก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า แปด ธันวาคม คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติ กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่ส่งคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัยกรณีที่นาย ชุมพลจุลไสย นายพุทธิพงษ์ปุณกัน นายอิสระสมชัย นายถาวรเสนเนียม และนายณัฐพลทีพสุวรรณ กรณีถูกศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษจำคุกในคดีอาญาหมายเลขแดงที่อจุดสามหนึ่งเจ็ดทับสองห้าหกสี่ เมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ และเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง นายชุมพลจุลไสย นายอิสระสมชัย และนายณัฐพล ห้า ปี นับแต่วันที่มีคำพิพากษาเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสส ของผู้ถูกร้องทั้งห้าสิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สี่ วงเล็บ หก และมาตรา เก้าสิบหก วงเล็บ สอง หรือไม่ และออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในเวลา สิบห้า นาฬิกา ความคืบหน้าล่าสุด บทสรุปการเมืองกรณีพระยาเหยียบอุดร บวกหรือลบ ปรากฏการณ์จากการออกโรงของสาวบ้านดุงในห้วงแห่งยุทธการ ช้างเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองที่คำชะโนดอุดรธานี กลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ทางการเมือง ไม่เพียงแต่ทำให้การเล็งผลเลิศจากยุทธการช้างเหยียบนา พระยาเหยียบเมืองต้องพังครืนณเบื้องหน้าประชาชน หากแต่ยังเผยจุดอ่อนและความบกพร่องออกมา ที่สำคัญเป็นอย่างมากก็คือโฉมหน้าที่เคยปิดบังและซ่อนเร้น ภายใต้หน้ากาก แห่งความเป็นประชาธิปไตยก็มิอาจอำพรางไว้ได้ กลับเปลือยล่อนจ้อนออกมา ยิ่งมีเสียงเร่งเร้าให้จัดการทางกฎหมาย ยิ่งมีการรุกเข้าไปกดดันสาวบ้านดุง ยิ่งทำให้ความเลวร้ายที่ปิดบังเอาไว้ถูกเปิดโปง ที่คิดว่าเป็นบวกกลับกลายเป็นลบ ถามว่าเป้าหมายที่แท้จริงของยุทธการช้างเหยียบนาพระยาเหยียบเมืองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคืออะไร ไสยศาสตร์คือคำตอบสุดท้าย งานตรวจราชการในสถานะนายกรัฐมนตรีประสานเข้ากับ งานตรวจราชการในสถานะรองนายกรัฐมนตรี เสมอเป็นเพียงข้ออ้าง ดำเนินไปเหมือนกับน้ำยาบ้วนปาก ในเมื่อเป้าหมายของการไปเยือนวางอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด ในเมื่อเป้าหมายของการไปเยือนอยู่ที่คำชะโนดเช่นนั้น คือไสยศาสตร์แห่งการสะเดาะเคราะห์ การตระเตรียมถึงขั้นตอนมีการขนคนมาจากบุรีรัมย์อีสานใต้ ประสานเข้ากับบางส่วนในอุดรธานี โดยลูกแหล่งตีนมือ บางคน จึงเด่นชัด เด่นชัดว่าเป็นการจัดฉากและตระเตรียม คำถามอาจอยู่ที่การปรากฏขึ้นของสาวบ้านดุงที่สามารถเล็ดลอด ฝ่าแนวเข้าไปตั้งคำถามเรื่องการพัฒนาต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่านั้นคือ จุดอ่อนจุดรั่วไหล ถามว่าเหตุใดจึงปรากฏคลิป เมื่อมีคนสวมสูทเล่นบทเชียร์ลีดเดอร์ภายในกองทหาร หลุดลอดออกไปเผยแพร่ หากมิใช่การที่มีจากคนใน จะมาจากใคร ยิ่งกว่านั้นการปล่อยให้มีมวลชน สตรีในวัยใกล้เคียงกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไปพบพร้อมกับก้มลงกราบแทบเท้า และหลุดคำทักทายว่า ท่านนายกออกมา ไม่ว่า มาจากการจัดฉากโดย มหาดไทย ไม่ว่า จะมาจากการจัดฉากโดย กตัญญูทักษิณถือได้ว่าสุดเฉียบ สนิมเกิดแต่เนื้อในตนอย่างแจ่มแจ้ง มีความจำเป็นที่ทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต้องนั่งลงและทบทวนบทเรียนการเยือนอุดรธานี ช้างเหยียบนาพระยาเหยียบเมือง บรรลุเป้าหมายในทางไสยศาสตร์และในทางการเมืองอย่างครบครัน ครบถ้วน บริบูรณ์ ตามเป้าหมายที่ฝ่ายอำนวยการกำหนดไว้เพียงใด หรือเป็นพิษจากกตัญญูทักษิณเข้าเต็มพิกัด